ดูเด็กไม่ยอมกลับ ดูเด็กไม่ยอมกลับบ้าน ไปเร็วลูก เขากลับบ้านกันหมดแล้วน่ะ เดี๋ยวก็ล้มเปื้อนน่ะ ดูสิ ดูสิ เดี๋ยวก็ล้มเปื้อนหรอก จะกลับไม่กลับ จะกลับไม่กลับ ดูสิเนี่ย เขากลับกันหมดแล้ว ไปลูกบ้านเร็ว จะไปโลตัสหรือเปล่าเนี่ย ไปปะ ไปก็ไปสิลูก ไป ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถครับ ดีเจ ได้ยินแม่พูดไหมนี่
ยิน
ได้ยินแล้วก็ไปสิครับ ไปเร็ว ไปเร็วลูก ไป ดูยัง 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 งั้นแม่หนีแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ ไปแล้วนะ เอา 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 เปื้อนนะ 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 แม่จะไปโลตัสแล้วนะ จะไปหรือเปล่า จะไปซื้อเต้าหู้ปู่ย่าด้วย เร็วๆ พ่อมาแล้วมั้ง ทีเจ เขากลับบ้านกันหมดแล้วลูก โรงเรียนไม่มีใครอยู่แล้วนะ ทำไมหนูไม่ไปเนี่ย ไม่กลับบ้านลูก มาลูกมา แม่อุ้มมา แม่อุ้มหนู มา เธอ ทีเจ ทำไมหนูพูดยากจังเนี่ยฮะ ดูคนอะไรไม่ยอมกลับบ้าน เขากลับบ้านกันหมดแล้วลูก มาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เดี๋ยวรถชน งั้นแม่จะปล่อยให้หนูอยู่โรงเรียนนะ เอาไหม จะอยู่ไหม ไปขึ้นไปหายายอ้อยเลย งั้นแม่จะกลับบ้านแล้ว ไป ยายอ้อยมาเอาไปเลยนะ เออ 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 ยังไง จะอยู่โรงเรียนหรือจะกลับบ้าน จะอยู่โรงเรียนหรือจะกลับบ้าน บอกแม่
ไม่กลับบ้าน
อ่ะ ไปเลย ไม่กลับบ้านก็ไปหายายอ้อยไปเลย โน้นขึ้นประตูโน้น ขึ้นประตูทางโน้น โน้นขึ้นประตูโน้น ไป ขึ้นมา ไปเร็วๆ เร็วๆ โอ๊ย มาทางนี้นี่ มาทางนี้ เปื้อนนะครับ เปื้อนนะครับ ทีเจ โอ้ย ดูอะไรเนี่ย ทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ย ทำไมพูดยากอย่างนี้เนี่ย ทีเจ จะกลับตอนไหน จะกลับตอนไหนลูก ไม่ไปหรอ ไม่ไปโลตัสกันหรอครับ ไปโลตัสไหม ไปโลตัสไหมลูก อย่า มันเปื้อน ไม่เอา แย่อ้อย แย่อ้อยมาเอาทีเจไปเลยนะ ไม่ยอมกลับบ้านเนี่ย ไม่ยอมกลับบ้านเลย เอาไปเลยแม่ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะ